เออน้องครับเช็คบิลครับ
ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
แม่คะ เดี๋ยวหนูจ่ายเองนะคะ
ไม่ต้องจ้ะ เดี๋ยวแม่จ่ายเอง แม่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เงินน่ะ ลูกสองคนเก็บเงินไว้เถอะ
ได้ยังไงล่ะคะแม่
เอาน่าคุณให้แม่แกจัดการเถอะ ถ้าขืนแม่แกไม่ได้จ่ายเงินวันนี้นะ แม่แกจะนอนไม่หลับเอา
คุณจ๊ะ
ครับแม่
โอ้มันใช้ยังไงนะ แม่จำที่ลูกสอนไม่ได้อ่ะ คุณช่วยแม่หน่อยนะ
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวปูนจัดการให้นะครับ เอ่อ มันรหัสอะไรนะครับแม่
วันเกิดแม่ไงจ๊ะ ต้องทานเยอะๆ เป็นแฟนลูกแม่อะใช้พลังงานเยอะ
ขอบคุณนะคะ
ต้องกินเติมพลังนะจ๊ะ
แม่ครับ งั้นเดี๋ยวให้พวกเราสองคนจัดการดีกว่านะครับ
ใช่ค่ะแม่ เดี๋ยวเราสองคนจ่ายเองค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ รหัสวันเกิดฉันนะ
โอเคครับ อ่ะ นี่ครับ
นี่ค่ะแม่ ทานเยอะๆนะคะ
ขอบใจจ้ะ ลูกสะใภ้แม่นี่น่ารักจริงๆ
อาหารร้านนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ
ใช่ ร้านนี้นะ กว่าแม่จะจองได้อะนานมาก ถ้าลูกสองคนว่างอะ มากินข้าวกับแม่บ่อยๆนะ
ค่ะ <laughs> มาทานกันดีกว่าค่ะแม่
จ้ะ แต่ก่อนนะคุณไม่เคยพาใครมาเลยนะ
จริงเหรอคะแม่